สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีสมาชิกผมทางช่องค่ายบังอีนะครับ คลิปนี้เป็นรีวิวของ อุปกรณ์ดักไก่ป่าแบบเดี่ยวสามสิบเอ็ดหลักนะครับผมแบบเดี่ยวสามสิบเอ็ดหลัก นะครับผม งาน อันนี้เป็นงานพันหลักดำนะครับผมห่วงทองเหลือง นะครับ หลักสเตนเลสนะห่วงทองเหลืองหลักสเตนเลสมีตัวล็อก นะครับ มีตัวล็อกนะครับผมเซตนี้เป็นเซต ใช้ล้อมได้เลยใช้ล้อมใช้ดักทางได้เลยนะครับผม นะครับมีตัวล็อกด้วยนะครับผมรับประกันทุกทุกชุดเลยทุกวงเลยนะครับผม นะนี่ก็จะเป็นเซตของ ดำแล้วก็เซตสีน้ำตาล ลูกค้าต้องโทรมาแจ้งด้วยนะครับผมว่าถ้าลูกค้าอยากได้แบบสีน้ำตาลทั้งชุดเป็นสีน้ำตาลทั้งงานพันหลัก นะฮะแล้วก็งานเอ็น งานต่อสายของแต่ละหลักนะครับผมก็ต้องโทรมาแจ้งอีกรอบนะครับที่ร้านนะ เพราะว่ามันมีหลายแบบนะฮะลูกค้าต้องโทรมาแจ้งอ่ามาแจ้งให้ให้รอบคอบนะครับผมเพื่อเพื่อไม่พลาดในการส่งของไปให้ลูกค้านะครับผม นะใครที่อยากได้แบบ อ่างาน สีดำนะงานสีดำก็จะเป็นซิตนี้นะครับผมนะเป็นหลักสเตนเลสนะครับผม ห่วงทองเหลืองอะไรเรียบร้อยนะครับผมขนาดที่ใช้ก็เท่ากันนะครับผม แค่สีไม่เหมือนกันนะครับเซตนี้นะครับเก็บเงินปลายทางได้เก็บเงินหน้าบ้านนะลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะครับผม นะก็เก็บเงินหน้าบ้านได้เลยนะครับผม นะเซตนี้นะครับผมพร้อมส่งนะพร้อมส่งนะมีมีชุดอ่าบ่วงผีเสื้ออะไรก็มีทุกอย่างเลยนะครับที่ร้านลูกค้าอ่าลูกค้าโทรมาได้เลย เบอร์ผมนะเบอร์ผมใต้คลิปนะโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผม ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปให้ ทางช่องด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับ